ทาง DSI นะคะได้มีการตรวจสอบแชร์ลูกโซ่ค่ะโดยเจ้าหน้าที่กรมสอบสวนพิเศษนะคะกำลังนำกำลังตรวจยึดอาคารนะคะอายัดนะคะและก็อาคารและก็ที่ดินจำนวนสามแห่งด้วยกันค่ะของคณะกรรมการของบริษัท ดี ซี เอช แอล คดีโกงแชร์ตะเกียงน้ำมันหอมระเหยนะคะซึ่งมีมูลค่าความเสียหายกว่า เก้าร้อย ล้านบาทค่ะโดยพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลนะคะผู้บัญชาการสำนักคดีอาญาพิเศษหนึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่าทาง DSI ตั้งคณะพนักงานสอบสวนชุดใหม่ สอบสวนคดีแชร์ตะเกียงน้ำมันหอมระเหยของบริษัทดิจิทัลคลาวด์โฮลดิ้งจำกัดหรือว่า ดี ซี เอช แอล เพิ่มเติมเป็นสำนวนใหม่พร้อมกับนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าขยายผลตรวจยึดอายัดอาคารและที่ดินสามแห่งที่เกี่ยวข้องโดยจุดแรกนะคะที่เข้าตรวจยึดคืออาคารที่ตั้งบริษัท ดี ซี เอช แอล บริเวณถนนพระรามเก้าแขวงบางกะปิเขตห้วยขวางพบเอกสารเกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัทเอกสารผู้ถือหุ้นที่ไม่มีตัวตนจริงและสินค้าคือน้ำมันหอมระเหยจำนวนมาก จุดที่สองบ้านพักของนายสรวีรวยฟูพันธ์กรรมการบริษัท ดี ซี เอช แอล ในรัชดาภิเษกซอยสามแขวงและเขตดินแดงและจุดสุดท้ายคือห้องพักของนายวารรีริยนหรือว่านายกิมฮวงกรรมการบริษัท ดี ซี เอช แอล ซึ่งอยู่ที่อาคารชุด Millennium Residence ย่านคลองเตยพบรถเบนซ์หกประตูหนึ่งคันรวมมูลค่าอาคารพร้อมที่ดินและทรัพย์สินที่ยึดได้รวมเจ็ดร้อยล้านบาทจากมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้นไม่ต่ำกว่าเก้าร้อยล้านบาทค่ะ
ครับโดยพันตำรวจตรีสุริยาระบุนะครับว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พนักงานสอบสวนชุดเดิม สามารถจับกุมผู้ต้องหาในคดีนี้ไปแล้วกว่า ยี่สิบ คน อายัดเงินในบัญชีไปกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านบาท แต่หลังจากสั่งฟ้องผู้ต้องหาในสำนวนแรกไปแล้ว ปรากฏว่ายังมีการดำเนินการขายตะเกียงน้ำมันหอมระเหยในรูปแบบแชร์ลูกโซ่อยู่ แล้วก็มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความเพิ่มอีกกว่า แปดพัน รายด้วยกันนะครับ โดยจากพยานหลักฐานที่ยึดได้ และจากการสอบปากคำผู้เสียหายในสำนวนใหม่ก็พบหลักฐานใหม่ไปเชื่อมโยงกับบริษัทดิจิตอลคลาวด์กรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัทแม่ อีกทั้งมีเส้นทางการฟอกเงินออกนอกประเทศ เชื่อมโยงกับเครือข่ายชาวจีนอีกด้วย ซึ่งขณะนี้พนักงานสอบสวนอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อออกหมายจับกลุ่มผู้บริหารและแม่ข่ายในระดับสูง ตามที่ปรากฏในเอกสารจัดตั้งบริษัทประมาณ สิบ รายด้วยกันครับ
โดยในจำนวนนี้มีชาวต่างชาติสัญชาติฝรั่งเศสและจีนนะคะอีก หนึ่งถึงสอง รายด้วยกันส่วนนายสรวีและนายกิมฮวงพนักงานสอบสวนยังไม่ได้ออกหมายจับแต่ว่าเบื้องต้นก็ได้สืบทราบตัวนายกิมฮวงนั้นได้พำนักอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ